ทางเขามาหาออโต้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
หวานน่าดูเลย
ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง ออโต้สิตื่นเต้นส่ำใดเนาะ สิเซอร์ไพรส์เพิ่น จักสิออโต้หรือย่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อย่าติ พ่อนำติ
โอ้ย พี่น้องเนาะ เผื่อสิหาออโต้ได้กับผู้ละพี่น้องเอ้ย หมดน้ำมันเป็น 200,000 ไปเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปกลับ เพราะว่ามันทางมันลำบากแฮงตอนนี้ หน้าฝนพี่น้อง
ค่ะ เบิ่งรถน่ะเป็นเดือน พ่อเบิ่งรถให้บ่ซื้อจักเทื่อ แม่สั่งบัดเดียว
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่เนาะที่อยู่เบื้องหลังเนาะ คอยสนับสนุนเนาะ คอยเป็นห่วงออโต้
อยากให้ออโต้มีเครื่องหลิ้น แล้วก็เพิ่นก็ เพิ่นอีโตนอีแม่เตียงนำพี่น้องเอ้ย อีโตนย่านำเนาะ เพิ่นเอาหลานไปหลิ้นหั้นหลิ้นนี่ แล้วก็ยังซื้อเครื่องหลิ้นให้เพิ่น
มืดๆ พี่น้องเอ้ย
มืดก็คือเลย สบายดีพี่น้อง
ทางหลังนี่ตื่นแล้วบ่ โอ้ หลับพี่น้อง ทางหลังตื่น นั่งแหมบหลับพี่น้องนะ
แหมบเมื่อยแฮง หักโคมหลายนะแหมบ แหมบแรงหลาย
จ๊ะเอ๋
สบายดีป่ะลูกแม่
มีแนวมาเซอร์ไพรส์วันนี้นั่น เพื่อนแม่ เพื่อนแม่
อ่ะ สบายดีป่ะลุงนะลูกล่ะ
สบายดีไหมลูก
สบายดีลูก
สบายดี เอ๊ะ ไปหาพ่อ เอ้ยลูก เอ้ย หาพ่อเหรอ ฮะ หาพ่อวะ
หาพ่อวะสิ
หาพ่อเหรอ
เกิดไฟมานี่ เกิดไฟมา เกิดไฟมา อ้าว เฮ้ยน่ะ
เอาหน้า เอาหน้าลูก โอ้ย คู่แฝดข่อยมาแล้ว
ตัวพอ
อยากกิน อยากกินมันมะพร้าวเทียงอยู่เทียงกินอันนี้
รถสองคัน
กินโจ๊กหากะเบิด
เปิดประตูเลย
มาเทียงกินอันนี้อีก
ขอสิยกรถเขาไปเซอร์ไพรส์
เอามาจะมีบ่
ป้า พอดีใส่ลูก นี่
บ่มีแนวก้อนหนอง
เชยบ่ พอดีใส่
ฮะ ขอไปยกรถ
มา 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 ได้ ได้
มาละ มา มาไว้
ไม่ใช่หลาน เออ ของหลานนี่ โอ้ ตัวนั้นก็มี โอ้ ของอีพ่อตัวนั้นน่ะ โอ้ ของอีพ่อขี่ได้บ่ได้ ของอีพ่อ
ได้
บ่
เด่น มันมีแนวหันแนวหมุนค่ะ
เดี๋ยว มานี่ หมุนแข่งเนี่ย
เอาไปหม่องไฟ
ขี่ตัวนี้เนาะ ให้สามีอยู่เด้อ
มันสิอยู่จังไป
ปิ้งนะ ปิ้งนะ
สามีอยู่เจ้าเนาะ
ไปตื่นเต้นแทนเจ้าแล้ว
ตื่นเต้นแฮง เบิ่งลูกก่อนยังบ่ทันนี่ ตื่นเต้นยังได้ตัวนี้ ยังสิบ่ได้คิดว่าสิได้ตัวนั้น
ไปพี่ลูก
โตโต้
เอ้
ไปพี่ลูก ไปพี่
เอาไว้ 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 ดีๆ ลูก
อันยังลูกอ่ะนะ มีเข็มขัด
อยากเลย
โอ้ ลูกข่อยบ่ได้ธรรมดา
รถแป้ง
เอา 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 บริหารใจตัวเองบ่อยู่
อยากแล่นไปหารถก่อนละ
อ๋อ รถแค่อันนี้ รถแค่อันนี้
โอ้ บ่ตี
ยังอันนี้ ยังอันนี้
โชว์หุ่นแรงด้วยกันเลย
แล่นกาย
ตื่นเต้นแฮงเนาะ ตื่นเต้น
นี่ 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 พ่อ
ไปเด้อ
สวัสดีป้าลุง
เอ้า แค่อันนี้
เอ้า สบายดีพี่น้อง โอ้ ตื่นเต้นแทนโต้ ว่าโต้กระทั่งด่ากายอีก โอ้ ธรรมดา
ไปพี่ ไปพี่กล้องนะ โอ้ย เบิ่งคนตื่นเต้นพุ่น
โอ้ย ตื่นเต้นแทนหลาน สบายดี
ยับเข้าอีก
โต้นั่นน่ะได้หาขี่มา
โต้ พูด พูด
มาได้มาห้องเลยลูก
เอาผ้านี่นะ
ผ้ามาห้องเลย
มา มา
อีนางเอิ้นหลา หยา เพิ่นว่า
เออ
บางแลงเอิ้นหยานะ
ห้องนั่นอีกบ่
เออ เพิ่นเอิ้นชื่อเพิ่นเอง โต้ โต้ เอา โจ้ เพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นโต้
เออ เอิ้นบอกเอาแม่
ป้า เท่ๆ แท้วะ
ไปเลยนะ
เอา วันนี้เอา จิงโจ้มาอยู่แล้ว
บ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้ว โอ้ย คือแฮะห้องสูงแท้ลูก
ฮะ
ห้องสูงแท้บ่ เอาบ่สูง บ่สูง
มันน่ะหลายสาม
มา
นี่เด้อ นี่เด้อ เลขตัวเจ้าเฮ็ด นี่ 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 เลขตัวเจ้าเฮ็ด นี่แม่เพิ่นเฮ็ดเลข นี่ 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 เลขตัวเพิ่นเฮ็ดตลอดนี่
เดี๋ยวลูกเขาเลขนี่ เขาเลข
เขาเลข เสียโต๊ะ อุ้ย อยากเอาประตูอีก
โอ้ ขี่แลมโบ้
อยากลองแล้ว อยากลองแล้ว
เออ บาดนี่แม่ แม่ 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 คักบ่
พลัง
อยากอ่านแหละแม่เลย เอาตัวน้อยว่าสะแม่ห้องน่ะ
เออ
เอาผ้าแพรเนาะ
ฮัลโหล
นี่ คักบ่นี่ แม่น แม่น แม่น
นี่ นี่
แม่น แม่น ว่าแม่นี่ขี่ได้รถ ขี่รถอันนี้
ปิดประตู
ເຫັນບໍ່ອອໂຕ້ນີ້ ໄຫນນັ້ນລູກ?
ເອົາແພນ້ອງ ໄດ້ມີນະ
ກຳລັງເຮີເພິ່ນນະ
ເດ້ນັ້ນນະ
ເພິ່ນໄດ້ຂອງໃໝ່ ເພິ່ນໄດ້ຂອງ
ໃນຕຽງນະ ແມ່ນນະ.
ໄດ້ລົດໃໝ່ກຳລັງເຮີ. ຄຸນລູກພາຍາມຍາວ ຄຸນລູກພາ ທາງຍາລູກມາແລ້ວບໍ່ນະ?
ທາງຍາລູກ
ມາຊິເຮັດ
ວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ຍ ອອໂຕ້ຂຶ້ນຮອດແລ້ວ ອອໂຕ້ຍອມຢ່າງດຽວແລ້ວ.
ຢາກລົງ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງຮ້ອງນະ.
ເພິ່ນຍັງຍັບໄປທາງໜ້າ.
ຢາກວ່າຕ້ອງມາໄລ່ນະ ແມ່ນັ່ງຂ້າງລຸ່ມເດ້ແມ່.
ເອົາ ແມ່ນັ່ງລຸ່ມ ຫາຜ້າມາຫໍ່ນັ່ງລຸ່ມໃຫ້ນ້ອງເດີ ຕີນນ້ອງຍັງບໍ່ເຖິງ.
ເອີ
ຕີນຍັງບໍ່ເຖິງ.
ລົດໄຫຼ ລົດໄຫຼອະໂຕ້.
ໃສ່ເລກຄັດໄວ້ແນ່ແມ່ ໃສ່ເກຍແມ່ລູກ ນີ້
ນີ້ເກຍ ເຂົາເລກ
ເກັກໆ ນະແມ່ລູກ ເກັກດູ.
ມີເບຣກຢູ່.
ຊິລືມລົດພໍ່ແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ ໝູນອີກໄດ້ ໂອ້ ໝູນອີກໄດ້.
ແມ່ເອົານ້ອງຂຶ້ນຢູ່ຊິຫ້ອງໃຫ້ນ້ອງ ອັນຕ່ຳໂພດນີ້ນະ.
ໃຫ້ນັ່ງມາແລ້ວ ຖືກແລ້ວນະ ໃຫ້ນັ່ງ ນັ່ງຢູ່ລຸ່ມນະຄື
ນັ່ງຢູ່ແຫຼະ. ໂອ້ ເກຍໂຕ້ວະນີ້ ຄືລົດລູດ.
ອ້າວ ຊິກິນ ຊິກິນແລ້ວ
ມັນໄປບໍ່ໄດ້. ຄິດວ່າພໍ່ເປີດອະໄລ.
ປົກກະຕິກິນເຂົ້າແລ້ວຊິໃຫ້ໄປອາບນ້ຳ ນີ້ຂອງໃໝ່ມາບໍ່ໃຫ້ເລີຍ. ບໍ່ໃຫ້ໄປອາບນ້ຳຊ້ຳນີ້. ໂອ້ຍ ໂລດກັນ
ເອີ
ໂຕແລ້ວ.
ເອີ
ຂີ່ແລມໂບ້ເດີ ຢ່າມີບັດນີ້
ຂີ່ແລມໂບ້ແລ້ວ.
ໃຜໄດ້บอกเขาแน่
ນີ້ເນາະ ກົດນີ້ ກົດຕົວນີ້
ອາດເດ້ສະ ອາດເດ້ສະ.
ໂອ້ຍ ປະຕູກະເພໂພດ.
ແລ້ວມາແລ້ວ.
ປະຕູ ເຮີ້ຍ
ພາຍ່າໄປເບິ່ງໝໍລຳເດີບັດນີ້.
ຄັບລູກ ແມ່ຊິໄປເບິ່ງໝໍລຳ.
ໃກ້ແລ້ວ ໂຕໄປສອນສາວແລ້ວໂຕເນາະ.
ນີ້ມີບໍ່ນີ້
ໂອ້ຍ ຢ່າມາໃຫ້ແມ່ກົດໄດ້ຈັ່ງນັ້ນ ລູກກູຊິໄປຕຳກົກເສົາ.
ເຮັດກໍໄດ້ ເຮີ້ຍ ໃຫ້ມັນຂຶ້ນລີກ ມັນຍັງບໍ່ຈັກຫຼິ້ນດອກ ບໍ່ຊ້ຳອ້າຍ
ລອງເປີດ
ຂີ່ເປັນ.
ຮະ? ຈັກເດ້ ເປັນເກຍອໍໂຕ້ບໍ່ຊະ?
ຕ້ອງປາດ
ເອີ
ແມ່ໂຕ້
ມັນເປັນເກຍອໍໂຕ້.
ເຂົາເລກໄປແລ້ວກໍ
ເຂົາຄືວ່າເອົາໂຕນັ້ນ ໂຕ ພໍໂຕອີກລູກ.
ໂອ້ ຕາຍລົດໄດ້ອີກໂຕ.
ໂອ້ ສຽງລົດ.
ໂອ້ຍ
ครับ บูม นี่เหยียบอีกคันเร่ง
ไปชนกูได้ เสียโฉมได้รถ
ถอยหลังเร็ววะ มันถอยหลังได้บ่วะ
มันก็ได้
เอาอย่ากด
กดเลยเด้
มันก็คือรถไฟฟ้า รถ
มื้อนี้บ่ได้ตกมื้อนี้
เออ เฮ้ย กดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่า
เอาไปทั่ว อาสิเรียกเด้
เออ ขี่ไปนะ
เออ บายบายเลยเด้อ
ไปเฮ็ดเอง
เด้อ หัวแม่
ไปเฮ็ดเองอะ
ตายแล้ว
อยากขี่ได้ค่ะ ยังขี่
พ่อเบรกเลยพ่อ
เบรก เบรกบ่มี
บ่มี
มีเด้ อยู่ลุ่มนะเด้ ข้อยเห็นแนวเหยียบ
อันนั้นคันเร่งเลย
เบรกเบื้องนี้
อย่าไปหลิ้นนำเขา ของเขานั่น อันเขาก็หวงรถน้อยๆ เขาก็หวง มันมึงยาเห็นก็ได้คันขาด ของ
ของเจ้าเขายังบอกว่า
เดมอนใหญ่กว่านี้ สูงกว่านี้
มันอันซีมีแบบคล้ายๆ รถจกก็มี มันก็สูงนะ มันหาโม่ โม่ โม่มันหาบ่งาม
เออ โม่มันบ่งามคือตัวนี้ได้
ตัวนั้นเป็นรุ่นใหม่เลย เฮา
เฮาซื้อตัวน่ะ 4,000 ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เด้
เฮาเอาแบบสูงน่ะแล้ว ตอนนี้นะ มันเห็ดตรงย่องนะ อันนี้มันยังว่ามันนั่งได้เด้ มันสิเป็นสูง
วันเกิดมันวันที่ 14 มาทันหรือบ่ เออ 14 เดือนสิมา
โอ้ย ไปประกอบให้ขี่ตัวนั้นนะ คือสิมากตัวนั้นนะ ตัวน้อยนะ ไปประกอบให้ขี่ตัวน้อยนะ
เออ เดือนตุลา
ฮะ 6,000 ปลาย รวมค่าผ่าน
บ่ได้ บ่ออกซ้ำตะโลดนะบาด
อยากลง
อัน อ้าว จ้ะ อ้าว มันก็สิโอนเงินมาให้โตได้วันนี้
ฮะ
เอาสิโทรมา
ได้นะประกอบนะ
วันเกิดออโต้นี่สิโอนมาให้ พอดีแล้วแม่ก็สิไปซื้อแบะให้ออโต้
แม่เปิดแล้วได้นี่นะ
อันบัดหมู่มาหลายเสียกับขาแบะแล้วเนาะ
ทั้งแบะ
ของเสียมีแบะ
แบะแล้ว
โตมีแบะเนาะ เออ
ฮะ หมดแล้วนะ
เออ ยังบ่ทันเป่าซ้ำ ไปนี่ลูก ไปนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
ประกอบให้โต้อีกว่านี่กะ
พ่อเปิดจะได้พ่อ
ออกแล้ว อยากออกแล้ว อยากออกแล้วอันนี้
มาแต่งข้าวเด้อพี่น้องไอ้เด้อ
มีกุ้งด้วยหรือ
ສະບາຍดีเด้อพี่น้อง
นี่นะ
ก่อนอื่นนะ ขอบคุณ ขอบใจท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่เมตตาออโต้เนาะ ที่ให้ของขวัญแล้วกะของขวัญล่วงหน้าของวันเกิดของออโต้เนาะ ใกล้สิมาฮอดนี่แหละ 14 ตุลานี่แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้สิมาฮอดแล้วเนาะ อีกประมาณครึ่งเดือนเนาะ ก็ถึงเวลาครบรอบ 1 ปีเนาะ ของออโต้
แม่นตั๊ว สิวนั่นแหละมันคือเต็มหน้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้เบิ่งทุกคนเนาะ จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
สุกแล้ว
ขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง และขอบใจหลายๆ ผู้ที่ให้อัน
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นออโต้เนาะ ให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
เป็นห่วง
โอ้ย ตื่นเต้นดีใจนำ ทางนี้ก็ได้
ตื่นเต้นกว่าหมู่คือย่าพี่น้อง
ตื่นเต้นกว่าหมู่หลาน โอ้ ว่าบักคำ เกิดมาแม่เลี้ยงลูกบ่ได้อีแบบนี้จักเทื่อ ส่ำของเล่นน้อยๆ เด็กๆ ยังบ่ได้ หลานมาได้ขี่รถ กดรีโมท ห้วย ตื่นเต้นแหละ ว่าในบ้านก็บ่มีผู้มีเนาะ
ดีใจเนาะ ดีใจแทนหลาน แต่ก็ดีใจแทนอันท่านผู้ใหญ่นำเนาะ ให้ท่านผู้ใหญ่เพิ่นผู้เมตตาเนาะ จงมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ สุขภาพแข็งแรงเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลวันพระ พรอันประเสริฐขอให้นำเข้าสู่ชีวิตท่านเด้อ ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ไปละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บาย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง